ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ที่นี้ให้กับศิลปินหนุ่มมาเท เต้ทวีศักดิ์ไชยเลิศกันแล้วกันครับ
เช็คเช็ค สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่าสิพาน้องยาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บน ดิน น้ำตากะลนฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมาสวัสดีครับผม หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สู้ แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ให้อย่างโค กับคนที่เสีย ทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา เจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับบ่เครียดบ่คมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา เจ้ายา ขอบคุณมากนะครับ
ขนาดเรามาเรายังบ่ทันได้ลอกคราบอยู่ได้นี่ ยังใส่เสื้อบอลอยู่คือเก่าอยู่
วันนี้มามาสิมาเล่นน้ำพี่สาวแต่ว่าคนไหลขึ้นเวทีซ้ำ จักสิว่าจังใดเนาะ เอาซอยๆกันครับพี่น้องขออนุญาตหมดตัวจักหาเพลงได้เด้อ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่คมบ่จม ยา ระหว่างทางอ้ายมีความ สุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง กัน ปลายฟ้าที่ฝันเอา ไว้ คงบ่แม่นอายสิมา เจ้ายา มาส่งเจ้าได้ให้คุ้มค่า โชคดีเด้อนะสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณอาจารย์ดนตรีด้วยนะครับ อีกสักครู่นี้ครับผมท่านจะได้พบเจอกันแน่นอนนะครับกับศิลปินที่ทุกท่านรอคอยนะครับที่มาวันนี้ครับผมนะสวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่